สวัสดีค่ะทุกคน หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นคนทำวิดีโอเนาะที่เข้ามาดูแต๋มหรือว่าทำคอนเทนต์หรือบางคนเนี่ยเราก็แค่ดูคลิป ใน Facebook แล้วเราบางครั้งเราอยากจะเก็บ วิดีโอนั้นไว้ดูนะคะ บางคนเนี่ยเรียนคอร์สออนไลน์แต่ว่า เอ๊ะ แล้วมันก็ คอร์สออนไลน์ในประเทศไทยอะเวลาสอน เขาจะไปสอนในกลุ่มไลน์แล้วมันบางครั้งเราก็เรียนนั่นไม่ทันเราก็อยากดาวน์โหลดไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต๋มเองเนี่ยพอดีแต๋มมาไลฟ์เฟซไลฟ์ ข้อมูลของตัวเองหน้า Facebook แล้วทีเนี้ยอยากจะดึงวิดีโอของตัวเองเนี่ยนะคะลงมาใน YouTube เนี่ยจะทำยังไงวันนี้แต๋มจะมาสอนวิธีนะคะ สามารถทำได้ ในมือถือแล้วก็ทำในคอมพิวเตอร์ จะใช้อันเดียวกันแต่ในมือถือนี่ค่อนข้างที่จะทำยากหน่อย มันมีอยู่2วิธีนะคะวิธีแรกเนี่ย ที่แต๋มเคยทำแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วก็คือการ copy URL เดี๋ยวนะ ไปที่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแชร์หน้าจอแล้วนะครับ แป๊บนึงนะคะ ก็ไปที่ วิดีโอที่เราจะใช้เนาะ มันก็จะมี URL ตรงนี้อยู่ นะคะเนี่ย URL ตัวเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยเราสามารถก๊อปทำไว้ข้างบนก๊อปแล้วก็ คลิกได้แต่เดี๋ยวนี้ Facebook เขา เรียกว่าอะไร Facebook เขาบล็อกนะคะเขาบล็อกแล้วก็ไม่สามารถไปดาวน์โหลดได้ทีนี้ มันมีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีที่2คือเป็นวิธีแต้มทำ ตอนนี้คือวันที่20พฤศจิกายน2000ใช่ไหมวันที่20ได้เปล่า เดือนพฤศจิกายน2020นะคะถ้าใครอยากทำแบบ นี้นะคะก็ให้ไปที่ URL ที่เราจะดาวน์โหลดนั่นแหละนะคะอยู่ด้านบนเนาะ เดี๋ยวให้เห็นเต็มจอก่อน อยู่ด้านบนตัวนี้นะคะ ไปด้านบนสุดแล้วก็ copy URL Ctrl C หรือว่า copy อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วให้ไปที่เว็บที่ชื่อว่า facebookdown.net นะคะตัวนี้เลย FD F Facebook ก็คือ FB ย่อมาจาก Facebook นะ fbdown.net กดเข้าไปเป้มมันมีแอปพลิเคชันเราสามารถดูใน Safari หรือว่า Google Chrome ในทำมือถือก็ได้แล้วก็ วางลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลด เท่ใช้เวลาน้อยหนึ่ง ติ้ง เห็นไหม ก็ดาวน์โหลดได้เลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลด นี่ถ้าดาวน์โหลด เราจะดาวน์โหลด HD มันอาจจะต้องใช้ตังค์ อันนี้ก็จะอาจจะมีแบบไวรัสเข้าข้อมูลเข้ามาต้องระวังหน่อยนะคะ ดาวน์โหลดวิดีโอ normally quality แต่มาเอานี้ก็พอ มันก็ขึ้นมาอย่างนี้เปี้ยม แล้วเราก็ขึ้นไปตรงนี้นะคะ ตรงมุม
สวัสดีค่ะ
กดตัวนี้ก่อน แล้วก็กดดาวน์โหลด แต่จำดาวน์โหลดไม่ได้ลงเดสก์ท็อปแต่ลง Drive ตัวเอง ตั้งชื่อไฟล์เรา ก็ save แค่นั้นจบ มันก็จะดาวน์โหลดพิมเรียบร้อย แล้วเราก็เอาเนี้ยนะคะ ไปลงใน YouTube เนี่ยก็ได้ แต่ก็จะเอาคอนเทนต์เนี้ยนะคะ ที่แต้มเพิ่งไลฟ์ไปหน้าเพจตัวเองนี่แหละ มาลงใน YouTube เห็นไหมว่า ก็ง่ายๆเลยวิธีการทำคอนเห็นไหมการทำคอนเทนต์บางวันคอนเทนต์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ที่มันเป็นประเภทเดียวกันก็คือวิดีโอเนี่ยแต่ลงในไลฟ์ใน Facebook ก็มาลงใน YouTube ได้คือทำครั้งเดียว แต่ปกติถ้าโปรแกรมที่แต้มไลฟ์อยู่ที่แต้ม StreamYard ตัวเนี้ยนะคะ ถ้าแต้มใช้แบบรายเดือนแบบพรีเมียมเนี่ย มันก็จะสามารถ live stream ได้ทั้งสองที่อาจจะ 3 ที่ก็ได้นะ Facebook Instagram แล้วก็ Instagram ไม่แน่ใจหรือเปล่าแล้วก็ YouTube ด้วย แต่ว่าอันนี้แต้มใช้แบบฟรีเวอร์ชันก็ไม่ได้จ่ายอะไร มันก็ทำแบบนี้ได้ ก็แค่เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับใครทำคอนเทนต์หรือว่าอยากเก็บข้อมูลใน Facebook เอามาไว้ดูของตัวเองเนี่ย สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ง่ายๆเลย โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักแต๋มเลยเข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะแต๋มเองก็เป็นแม่บ้านอเมริกันนะคะลูกสะใภ้อเมริกันอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็แชร์ความรู้เรื่องอาชีพ เรื่องการหาเงินออนไลน์ เรื่องงานเรือสำราญ งานโรงแรม งานร้านอาหารในอเมริกาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เล่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย.